สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอิร์ธนะครับ ในช่องคุณเอิร์ธรถเก๋งมือ2เกรด A นะครับ วันนี้นะครับ มานำเสนอนะครับรถ Toyota Vios นะครับ 1.5e นะครับเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์ปี 2017 นะครับ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 100,000 เท่านั้นเองนะครับ 100,000 แล้วก็ 100,000 นะครับ 101,000 อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับ สวยเดิมทั้งคันนะครับล้อขอบ 15 สีเทากันนะครับ นี่นะครับพาชมนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ ราคาก็ ราคาดีเลยนะครับเพื่อนๆจัดได้เลยนะครับคันนี้ 1.5 รุ่น E นะครับ ก็สวยนะครับสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ ด้านใน ก็รุ่น E นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำ มีสลับลายตรงกลางนะครับ นี่นะครับ คอนโซลก็จะเป็นโทนดำนะครับมีสลับสี rose gold นิดนึงนะครับเป็นนี่นะครับเป็นแถบตรงนี้นะครับ ก็สวยนะครับสวยงามนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ พาไปดูด้านหลังนะครับ แผงข้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็มีกระจกออโต้นะครับ ฝั่งคนขับ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนั่งกันได้สบายๆนะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับ มีซีทเบลท์ทุกตำแหน่งนะครับ ทะเบียนก็สวยนะครับคันนี้ 5 กไก่รจุฬานะครับ9828นะครับ ใช้ได้นะครับทะเบียนสวยอยู่ ที่วางสัมภาระก็กว้างขวางนะครับ ตัวถังก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ตัวน็อตต่างๆครับหัวน็อตไม่เคยถูกไขนะครับ นี่นะครับด้านท้าย ไม่มีชนมานะครับด้านท้ายไม่มีแน่นอน ถ้ามีชนมาซ่อมก็จะไม่กลมนะครับ มันก็จะมีสีมีการพ่นสีมีการโป๊ก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ น็อตไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยการถูกแกะนะครับ ตะเข็บต่างๆนะครับก็เดิมโรงงานนะครับ ไปดูด้านล่างหน่อย มีล้ออะไหล่ให้นะครับปกตินะครับ ซีล ซิลิโคนต่างๆนะครับเดิมๆล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ Vios ตัวนี้ก็ท้ายสวยนะครับ นี่เพื่อนๆดูสีนะครับดูสีอีกทีนึงนะครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้ สภาพใหม่มาก นี่นะครับ หน้าก็เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ โลโก้โตโยต้าตัวใหญ่นะครับ กระจังหน้าสีดำ ผมเปิดด้านหน้าให้ดูนะครับ ค้ำสักครู่นะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Dual VVTi นะครับ 1.5 ลิตรนะครับ 1,500 cc นี่นะครับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ น้ำยาอะไรต่างๆเราเช็คให้ทั้งหมดนะครับแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะครับ แอร์เรามีการถอดล้างทำสปาให้นะครับรับรองว่าไม่มีกลิ่นอับชื้นแน่นอนนะครับ ผ่านการ QC มานะครับอย่างดีนะครับ นี่นะครับน็อตหัวน็อตต่างๆนะครับ ฝากระโปรง เดิมโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยแกะออกไปนะครับไม่เคยทำสีนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ต่างๆเพจอยู่ครบนะครับ พาชมช้าๆนะครับ ซีลก็ซีลเดิมนะครับซีลยางตรงนี้นะครับ นี่นะครับ น็อตต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับฝากระโปรงนะครับแท้นะครับโตโยต้านะครับ นี่นะครับคานหน้านะครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้ปี 2000 เท่าไหร่ครับ2017นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปด้านหน้าอีกทีนึงนะครับ คันนี้นะครับก็ Toyota Vios นะครับปี 2017 นะครับรุ่น 1.5 S รุ่น 1.5S นะครับ ราคาอยู่ที่ 389,000 นะครับ ไมล์ 101,000 นะครับเพื่อนๆ ไมล์ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ นี่นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานมากเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0837899449 ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ